ตามกำหนดหมายของรัฐบาลเล้ว เส้นทางรถไฟลาวจีนจะมีกำหนดเปิดนำไสและเรนหับไสมวลโซนยางเป็นทางการในวันที่2ธันวาคมศ2 0 2 1ที่จะมาถึงนี้พอดีกงกับวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรบฮอบ46ปีภายหลังเปิดนำไสยางเป็นทางการขบวนรถไฟลาวจีนจะบริการหับไสผููโดยสารและสินค้าละวางสปลาวและสปะจีนพร้อมกันนี้ยังเปิดเส้นทางรถไฟเสื่อมตตอยู่ในอนุภาคพ,พื้นตืมอีโครงการทางรถไฟลาวจีนน้องจาก จากจะเป็นขบวนรุดไฟเพื่อขนส่งผู้โดยาสารและสินค้าแล้วยังตินโคุ้งการที่มีความหมายความสําคัญที่แสดงถึงความสามัคคีแบบยุทธศาสตร์ระหว่างสองภาคสองลัดก็คือประสาทนสองซาดล้าวจีนที่มีไม้ยัางยาวนานและเป็นการเปิดสกราดใหม่แห่งการเสื่มโยง,งด้านการค้าการขนส่งของสอปะปะลากับบรรดาประเทศเพื่อนบ้านอนุภาคพ,พื้นและสากลตืนอี